มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊งประกาศแล้วเงิน หนึ่งหมื่น ยืนยันคำตอบชัดเจน สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา Facebook ส่วนตัวของอุ๊งอิ๊งได้ออกมาโพสต์ข้อความ ถึงเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับระบุข้อความว่าจากที่อิงได้พูดคุยเรื่องนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกับสสหลายท่าน วันนี้พบว่าคำถามจากประชาชนกลับไม่ใช่ควรหรือไม่ควรทำ แต่เป็นนโยบายประกาศใช้เมื่อไหร่คะ จากคำถามดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่กำลังรอคอยนโยบายนี้อย่างใจจดใจจ่อ ประกอบกับเศรษฐกิจของประเทศไทยไม่ได้ถูกกระตุ้นในภาพรวม และภาพใหญ่แบบนี้มานานแล้ว ตอนที่เราออกหาเสียงเราเองก็รู้ดีว่าเราต้องกำหนดเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้จริง ทั่วถึงจริง เราถือว่านโยบายนี้สำคัญอย่างมากค่ะ ในขณะเดียวกันนโยบายอื่นๆ ที่ได้เสนอไว้กับพี่น้องประชาชนเราก็ทำควบคู่ไปด้วย รัฐมนตรีทุกท่านก็แจ้งให้เริ่มดำเนินการได้แล้ว นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะนำไปสู่การจ้างงาน เกิดการสร้างอาชีพพี่น้องประชาชนทั้งในต่างจังหวัดและกรุงเทพล้วนได้รับประโยชน์โดยทั่วกัน นอกจากจะเป็นการเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว รัฐบาลเองก็ได้เงินภาษีกลับมานำไปสู่พัฒนานโยบายต่างๆ เพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ